สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องปรุงเองปลูกเอง JibjibHome ครัวบ้านๆทำอาหารให้เป็นเรื่องจิ๊บๆค่ะ วันนี้นะคะจิ๊บจะมาแชร์วิธีการทำตำแตงหมูยอแซ่บๆค่ะ หรือตำบักแตงแซ่บๆเด้อค่ะ แซ่บอีหลีค่ะสูตรนี้ วิธีทำก็ไม่ยากด้วยนะคะ ทำง่ายๆแต่แซ่บอีหลีค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ลวกหมูยอค่ะ สองร้อยกรัมค่ะ หรือตามชอบเลยนะคะ ไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ก็จะมีน้ำปลา ปลาร้า แตงกวา น้ำตาลปี๊บ ผงชูรส มะเขือเทศ มะนาว กระเทียม พริก หมูยอ และน้ำมะขามเปียกค่ะ เรามาเริ่มที่ตำพริกแห้งนะคะ กับพริกสดนะคะ ตำพริกแห้งก่อนค่ะ แล้วใส่พริกสดลงไปตำค่ะ ทีนี้ก็ใส่กระเทียมค่ะ ตำนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศสีดาสองลูกค่ะ หั่นลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะมาใส่น้ำปลาร้านะคะ ที่ใส่น้ำปลาร้าปรุงรสนะคะ สองช้อนค่ะ ใส่น้ำปลาครึ่งช้อนค่ะ ตัดรสด้วยน้ำตาลปี๊บประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ จิ๊บจะไม่ทานตำแตงหรือส้มตำที่หวานนะคะ ทีนี้ใส่น้ำมะขามเปียกค่ะ น้ำมะขามเปียกของจิ๊บเปรี้ยวมากก็เลยไม่ไม่ให้ข้นมากนะคะ เพราะจะเปรี้ยวเกินไปค่ะ ทีนี้ใส่มะนาวค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนนะคะ หรือตามชอบเลยค่ะ ชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะได้ค่ะ จิ๊บจะใส่ไปทั้งเปลือกเลยนะคะ เพื่อความหอมค่ะ ใส่ผงชูรสนิดหน่อย ถ้าไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะคะ ทีนี้ตำให้เข้ากันนิดนึงค่ะ เพื่อความนัว ตำบ่อยๆยิ่งนัวค่ะ ต่อไปนะคะ แตงกวาหนึ่งลูกค่ะ สับลงไปในครกเลยค่ะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ตามชอบนะคะ แต่จิ๊บชอบชิ้นใหญ่ๆนิดนึง เวลาเคี้ยวนะคะ กรุบอร่อยดีค่ะ ก็สับลงไปเลย ทีนี้ก็ตำให้เข้ากันเลยค่ะ นัวเข้ากันเลยค่ะ เสร็จแล้วชิมรสชาตินะคะ ชิมตามชอบค่ะ ขาดเปรี้ยวเติมเปรี้ยว ขาดหวานเติมหวานค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายใส่หมูยอลงไปค่ะ ตำให้เข้ากันอีกรอบนึงค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตำแตงแซ่บๆนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ทีนี้ก็ตักเสิร์ฟได้เลย เทลงไปโลด อร่อยแซ่บค่ะ ไม่แพ้ส้มตำเลยนะคะ ตำแตงเนี่ย จิ๊บก็ชอบทานไม่แพ้ส้มตำเหมือนกันค่ะ ทำกินบ่อยมากเหมือนกันค่ะ สูตรนี้จิ๊บเคยทำขายที่ร้านด้วยนะคะ อร่อยมากๆค่ะ เพื่อนๆลองทำกันนะคะ สำหรับวันนี้จิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ